สวัสดีค่ะเด็กๆ การบ้านวันนี้หนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 20 ค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกใต้ภาพเพื่อแสดงค่าของจำนวน และเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อย ก่อนอื่นเด็กๆต้องนับก่อนนะคะ นับจำนวนเต่าทองในขวดโหลก่อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละขวดโหลนะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยเขียนตัวเลขใต้ขวดโหลได้เลยค่ะ ที่เป็นบรรทัดนะคะ ส่วนด้านล่างบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อย เด็กๆก็ดูสิคะว่าขวดโหลขวดไหนมีตัวเลขมากที่สุด เด็กๆก็เอามาเขียนไว้ข้างหน้าสุดเลยค่ะ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลำดับหลังสุดก็คือน้อยที่สุดนะคะเด็กๆ ต่อจากนั้นก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพ ขวดโหลแล้วก็แมลงเต่าทองให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลชั้นเรียนด้วยนะคะ การบ้านคณิตศาสตร์ก็มีด้วยกันหนึ่งหน้าเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย